เป็นงงกันเลยทีเดียวละค่ะ ฐิสาวริฏฐิสาล่าสุดตอบชัดหลังโดนทักเรื่องน้ำหนัก ต้องบอกว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยมาก หมวยมาก ขาวมาก และหุ่นดีมากๆค่ะแบบไร้ที่ติจริงๆคนนี้ ฐิสาวริฏฐิสา แถมตอนนี้ค่ะดีกรีพ่วงสถานะโสดมากอีกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวค่ะเจอทักเรื่องน้ำหนัก คอมเมนต์บอกว่าควรลดอีก สองโล จะสวยเป๊ะกว่านี้ งานนี้ตอบยังไงดีล่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเพียง สอง วันนางเอกสาวสวยฐิสาวริฏฐิสาค่ะได้อัพภาพสวยๆกับการถ่ายแบบ มาฝากแฟนๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอค่ะ และระบุแคปชั่นว่าถ่ายเล่นๆแบบไม่จริงจังโดยพี่ป้องและแว่นโดยซิสใบตอง บอกเลยค่ะ แฟนๆค่ะชื่นชมรัวๆความสวยความน่ารักของเธอค่ะกับความหุ่นหุ่นแซ่บค่ะ หลังจากที่เธอแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี รายหนึ่งค่ะโผล่คอมเมนต์แนะให้ลดน้ำหนักอีกลงอีกสัก สอง โลระบุว่าผอมสวยแล้วลูกสาวฉันขอลดอีก สอง โลนะคะ หมวยจะปังสุดๆ งานนี้ค่ะเธอรีบมาตอบกลับทันทีว่า ไม่เคยเครียดเรื่องน้ำหนักตัวเองนะคะ แฮปปี้กับตัวเองตลอดค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติ และอธิบายอีกว่า มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนค่ะ เลยมีขึ้นขึ้นลงลง แต่คนที่ไม่เป็นอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะคะทุกคน อย่าไปเครียดเยอะค่ะ เห็นคนเคยถามเยอะเลยมาตอบตรงนี้โอเคเนอะ ทุกวันนี้มีความสุขกับตัวเองดีมากค่ะ เหนื่อยกับอากาศร้อนรถติดพอแล้วค่ะ เรียกว่าชัดเจนกันไปนะคะสำหรับคำตอบค่ะของนางเอกสาวสวยฐิสาวริฏฐิสาค่ะ หลังโดนแนะให้ลดน้ำหนักลงอีกสัก สอง กิโลค่ะ เจ้าตัวก็บอกชัดเจนค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนค่ะ น้ำหนักอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติ แต่เจ้าตัวไม่เคยซีเรียสเลยนั่นเองค่ะ ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากค่ะ